ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกใน มนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่ 22 นาคเกี้ยว 15 ค่ำเดือน 11 พิธีราชาภิเษกแห่งวังบาดาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหล่างูบริวารที่โดนคำสาปทั้งหลายต่างมาชุมนุมเพื่อวันนี้ ทุกคนจะได้กลับมาเป็นนาคราชอีกครั้ง วังบาดาลที่ต้องคำสาปจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง บัลลังก์ใหญ่วางตั้งตระหง่าอยู่กลางโถงกว้างก่อนพญานาคสีทองผู้นำพิธีอย่างองค์มุจลินนาคราชเจ็ดเศียรจะเลื้อยโผล่ขึ้นมาจากหลังกำแพงวัง แล้วคำรามทักทายเหล่าพญานาคทั้งหลาย แค่เพียงพญานาคสีทองเลื้อยลงมาจนถึงลานพิธี ก็กลับร่างกลายเป็นบุรุษที่สง่างาม ยืนท่ามกลางหมู่นาคทั้งปวง
ถวายศีลบูชาองค์มุจลินนาคราช
เสียงผู้นำบูชาดังขึ้น เหล่างูบริวารในร่างมนุษย์ต่างก้มหัวลงบูชาพญานาคตรงหน้าในทันที เพียงไม่นาน นาคราชชนชั้นปกครองสูงสุด ก็เลื้อยตรงเข้ามาล้อมรอบบัลลังก์กลางพิธี แล้วกลายร่างเป็นบุรุษในชุดสีขาวคลุมน้ำเงิน ประทับลงบนบัลลังก์อย่างสง่างาม
ถวายศีลบูชาองค์เจ้าปู่อนันตนาคราช
เสียงผู้นำบูชาดังขึ้นอีกครั้ง เหล่างูบริวารในร่างมนุษย์ก็ก้มหัวลงบูชาองค์เจ้าใหญ่แห่งพิภพนาคตรงหน้าในทันที
ขอพระทัยองค์พญาอนันตนาคราช ที่ได้เชิญข้ามาในพิธีราชาภิเษกและพิธีนาคเกี้ยวที่สำคัญนี้ ข้าในนามพญามุจลินนาคราช ขอเป็นตัวแทนนำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ และขอองค์พญาอนันตนาคราชได้กล่าวเปิดพิธีทั้งสองพิธีนี้อย่างทรงยศด้วยเถิน
เหล่านาคราชในลานพิธีปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับคำเปิดงานขององค์พญาอนันตนาคราชทันที
ในนามของนาคราชชนชั้นปกครองสูงสุดแห่งพิภพนาคา ข้า พญาอนันตนาคราชหนึ่งในเก้ากษัตริย์นาคาชนชั้นปกครองสูงสุดแห่งวังบาดาล และสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา วันนี้ ข้าปลาปลื้มใจยิ่งนัก ที่หลานรักคนกลางของข้า จะขึ้นสู่บัลลังก์ชนชั้นปกครองสวรรค์อีกหนึ่งพระองค์ กษัตริย์นาคราชองค์ที่10ได้บังเกิดแล้ว วันนี้ คำสาปณวังบาดาลจะสูญสิ้นด้วยมนต์นาคเกี้ยวจากหลานรักของข้า องค์พญาภัททานาคาธิบดีศรีสุโธ และองค์ทวันเทวาศรีสุตนาคราช บัดนี้ ทั้งคู่ได้พร้อมแล้ว เริ่มเปิดพิธีราชาภิเษกและพิธีนาคเกี้ยวนี้อย่างสมบูรณ์แบบ
ห้องแต่งตัวเมื่อ30 นาทีก่อนพิธีจะเริ่ม องค์ดำแสนสิริที่เดินเข้ามาเห็นน้องชายตัวเองวางสีหน้าออกมาไม่ค่อยจะดีนักทั้งที่วันนี้กลับเป็นวันที่ดีของเขาเสียอีก
กลุ้มใจเรื่องอันใดหรือพญาภัททา
ได้ยินเช่นนั้นร่างหนาที่นั่งอยู่ก็เงยหน้ามองพี่ชายตัวเองในทันที
ท่านพี่ วันนี้ ท่านจะต้องฆ่าข้า เจ้าจะกังวลไปทำไม เจ้าฆ่าไม่ตาย มณีนาคาของพญานาคแทนชีวิตหนึ่งชีวิต อย่าลืมสิ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกที่ข้ากังวล
เมื่อองค์ดำเห็นสีหน้าของน้องชายไม่ดีนักร่างหนาก็นั่งลงใกล้ๆในทันที
มีอะไรหรือ หลังจากเข้าพิธีนาคเกี้ยวทวันเทวาจะอยู่ได้เพียงแค่60 ปีหลังจากนี้ ยาวนานสุดก็ไม่เกิน100 ปี อย่างไรเสีย วันหนึ่งข้าก็จะต้องพลัดพรากจากเขา ท่านพี่ มีสิ่งใดบ้างเล่า ที่จะทำให้ข้าติดตามเขาไปได้ในทุกๆชาติ ยากยิ่งนักน้องชายข้า เจ้าก็รู้ผลจากพิธีนาคเกี้ยวนี้ดี พิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก มันจะมีวิธีใดเล่าที่จะทำให้เจ้าติดตามเขาไปได้ในทุกภพทุกชาติ
ได้ยินเช่นนั้นภัททาก็ก้มลงนิ่งในทันที
แต่ก็ใช่ว่าจะสิ้นหวังเสียทั้งหมด ว่าอะไรนะ อคีมีของวิเศษที่ตระกูลส่งต่อมา เป็นขลุ่ยไม้ไผ่เหล่าหนึ่ง ฤทธิ์ของมัน เมื่อให้กับใครไว้ ขลุ่ยก็จะผูกจิตกับเจ้าของ เจ้าสามารถใช้ขลุ่ยเหล่านี้เพื่อผูกจิตเจ้าทั้งสองเอาไว้ เมื่อใดที่ได้ยินเสียงขลุ่ยเมื่อนั้น เจ้าจะตามหาเขาเจอ
ได้ยินเช่นนั้นภัททาก็ยิ้มกว้างในทันที
งั้นข้าจะไปหาคีเดี๋ยวนี้เลย
พูดจบก็ไม่รีรอรีบลุกขึ้นออกไปจากห้องในทันที ห้องพักในเรือนใหญ่
องค์ทวันเทวาเจ้าคะ องค์ปู่ขึ้นบัลลังก์แล้วเจ้าค่ะ องค์ท่านจะต้องรีบออกไปพบเหล่านาคาและนาคีแล้วนะเจ้าคะ
เสียงคนดูแลของผมตะโกนเข้ามา ผมที่แต่งตัวเสร็จสรรพแล้วก็ลุกขึ้นจากเตียงของตัวเองในทันที ข้ากำลังไป พิธียิ่งใหญ่ของพิภพนาคา นาเกียว ผมและพิพัฒน์ยืนตระหง่าอยู่กลางลานบัลลังก์ต่อหน้าเหล่าชนวังบาดาล นนท์ พิพัฒน์เรียกผมขึ้น ก่อนที่ผมจะหันไปตามเสียง มือหนาคว้ามือของผมทั้งสองข้างขึ้นมา ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ แต่งงานกันนะ คำนั้นออกมาจากปากพิพัฒน์ ผมก็ยิ้มกลิ่มพร้อมกับน้ำตาที่รื่นขึ้นมาขอบตา ผมพยักหน้ารับ ก่อนแหวนทองอร่ามจะสวมลงที่นิ้วนางข้างซ้ายของผม ส่วนผมก็หยิบแหวนอีกวงขึ้นมาสวมให้พิพัฒน์อย่างอ่อนโยนเช่นกัน พิธีเป็นไปอย่างราบรื่นดังโลกมนุษย์ทั่วไป แต่ที่ต่างกันนั้นก็คือ ร่างหนาตรงหน้ายิ้มกว้างให้ผม ก่อนที่เขาจะพยักหน้าส่งซิกเพื่อบอกถึงพิธีสุดท้ายอันสำคัญยิ่ง มนต์ดำปรากฏขึ้นรอบกายพิพัฒน์ นั่นก็รวมถึงประกายสีขาวนวลปรากฏขึ้นรอบกายผม ก่อนร่างพญานาคสีขาวและพญานาคสีดำจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เลื้อยเกี้ยวพันรอบตัวกันและกันจนสุดลำตัว ใบหน้าของผมในกายแท้ได้มองแววตาของพญานาคร่างใหญ่กว่าสีดำตรงหน้าด้วยแววตาอ่อนโยน บัดนี้เราทั้งสองได้ร่วมพิธีนาคเกี้ยวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ชีวิตคู่ของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ประกายสีขาวสว่างวาบขึ้นกระจายไปทั่วทั้งเมือง คำสาปหายสาบสูญ ก่อนงูบริวารทั้งหลายจะกลายเป็นเหล่าพญานาคเฉกเช่นเคย ด้วยความปิติยินดียิ่งของเหล่านาคราช ลูกไฟหลากหลายดวงถูกพ่นขึ้นสู่ลำน้ำโขง ปรากฏลูกบั้งไฟพญานาคสวยงามในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ต่อสายตามนุษย์ทั้งหลายริมฝั่งโขง หนึ่งอาทิตย์ต่อมา หน้าผาสูงชันในเวลาเช้าตรู่ ผมที่ยืนรับลมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทว่าคนรักของผมก็เดินเข้ามาในชุดสีขาวแปลกตา หนักหนาจริงๆ ตั้งแต่ขึ้นปกครองพิภพ ชุดสีดำก็หาใส่ยากแล้วจริงๆ ร่างหนาเดินเข้ามาบ่นกับผมเบาๆ ผมที่เห็นเช่นนั้นก็ยิ้มบางๆให้อีกฝ่ายในทันที <laughs> พี่จะอยู่ในชุดอะไรก็ดูดีสำหรับผมเสมอละได้ยินเช่นนั้นร่างหนาก็ยิ้มหวานให้ผมทันที นนท์ก่อนเขาจะเรียกผมขึ้นแล้วดึงเข้าหมวดจริงจัง เวลาเพียงแค่60 ปี มันไม่นานเลยสำหรับกู แค่เพียงพริบตาเดียวมึงก็จากกูไปแล้ว ได้ยินเช่นนั้นผมก็ทอดสีหน้ากังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนถึงวันนั้น กูอยากให้มึงเก็บสิ่งนี้เอาไว้ เมื่อมันมาถึง
แค่กูได้ยินเสียงมัน ไม่ว่าจะที่ไหน กูจะตามหามึงให้เจอ ผมขมวดคิ้วยุ่งในทันที ก่อนร่างหนาจะยกมือขึ้นมาตรงหน้าผม แล้วเสกขลุ่ยเหล่าหนึ่งออกมา ขลุ่ยวิเศษของตระกูลอัคคี มันจะอยู่กับมึง มันจะผูกจิตกับมึง ไม่ว่ามึงจะไปที่ไหน ไปเกิดที่ใด แค่เสียงขลุ่ยนี้ดังขึ้น เราจะพบกันอีกครั้ง กูให้สัญญา ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ยกมือขึ้นรับขลุ่ยเหล่านั้นในทันที ผมไม่สนใจหรอกว่าเวลา60 ปีมันจะน้อยสักแค่ไหน แต่ตลอดทุกวันหลังจากนี้ ผมจะทำมันให้ดีที่สุด ผมจะรักพี่ให้มากที่สุด และจะเป็นพระชายาของพี่ที่ดีที่สุด ผมพูดจบเช่นนั้นพร้อมกับขลุ่ยในมือที่หายไป พี่พัดที่เห็นว่าผมรับขลุ่ยไปแล้ว ร่างหนาก็ตรงเข้ามาประกบปากผมในทันที ริมฝีปากดูดดื่มกันด้วยความเสน่หา ก่อนจะค่อยๆถอนมันออกเบาๆ ขอบคุณนะ ผมต่างหากที่จะต้องขอบคุณพี่ พี่เปลี่ยนชีวิตของผมทุกอย่าง ในวันนั้น ถ้าผมไม่ได้เจอพี่ ผมก็คงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ยังคงทนทุกข์ทรมานกับคำสาปผนึกวิญญาณต่อไป ขอบคุณนะ ที่พี่ยอมเสียสละเพื่อผมมากขนาดนี้ หลังจากนี้ให้ผมได้เป็นฝ่ายดูแลพี่บ้างนะ ระยะเวลา60 ปีต่อไปจากนี้ ผมจะดูแลพี่ให้ดีที่สุดในทุกๆวัน จะไม่ให้พี่ต้องเหนื่อย ต้องท้อ ผมจะเป็นกำลังใจและจะยืนเคียงข้างพี่ตลอดไปนะ กูก็เช่นกันนะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ขอบคุณที่รอกูนะ ผมยิ้มหวานให้ ก่อนที่เราสองคนจะหันไปมองดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามเช้าอย่างสง่างาม ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นแค่เด็กกำพร้าที่โตมาในสถานรับเลี้ยง มีโอกาสทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองและส่งตัวเองเรียน ก็ดันจับทางมืดมนให้ตัวเองมีมลทินติดตัว แต่ถึงกระนั้น เพราะไสยศาสตร์เหล่านั้นทำให้ผมได้เจอกับผู้ชายคนนี้ คนที่คอยติดตามชีวิตของผมตั้งแต่แรก ถึงแม้จะต้องทำเพื่อสังคมโดยรวม แต่ทว่าเขากลับเสียสละให้กับผมได้ขนาดนี้ คนคนหนึ่งที่รักทั้งประชาชนของตนเอง และรักในตัวผม เขาสมควรที่จะได้รับคำว่ารักจากผมหรือเปล่า ชาตินี้ผมถือว่าผมได้ใช้ชีวิตคุ้มแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าวินาทีนี้ต่อไปข้างหน้า ผมจะเจอกับความตาย ผมก็ไม่หวั่น แค่ชาตินี้ได้คลองคู่กับคนที่รักตรงนี้ในเวลาสั้นๆ จะตายไปกี่ชาติ จะเกิดมาอีกกี่ภพ อย่างไร คู่มั่นคู่หมายของผมก็คงเป็นเขาคนนี้ ข้าคือองค์ทวันเทวาศรีสุตนาคราช พญานาคตระกูลฉัพพยาปุณตะสายวารี และองค์พญาพัฒนาคาธิบดีศรีสุทโธ พญานาคตระกูลกันหาโคตมะ ขอสัญญาต่อดวงอาทิตย์อันเจิดจ้าตรงนี้ว่า ข้าทั้งสองจะครองคู่กันจวบจนนิรันดร์ไม่คลายรักไม่ขาดสลาย ถึงแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะดับสูญ ขอจงกลับมาครองคู่กันอีกครั้งในชาติภพต่อๆไปด้วยเถิดผมพูดจบเช่นนั้นก็กุมมือคนข้างๆในทันที ดูท่าเขาจะไหวตัวทัน องค์พญาพัฒามีการตอบสนองในรอบ 25 ปี อย่างนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีใช่หรือไม่ท่านเจ้าปู่
สวัสดีค่ะหมอเพ่ง
หาสาเหตุได้หรือยังว่าผมติดพิษจากงูอะไรกันแน่ เป็นพิษงูไม่ทราบชนิดครับ ตอนนี้หมอเองก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นพิษงูจากชนิดไหน เราทางผู้เชี่ยวชาญสัตว์เลื้อยคลานนำผลเลือดเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะย้ายออก กูหาสาเหตุไม่เจอสักที พยายามมาตั้งหลายครั้งก็ไร้วี่แวว กูคงไม่มีประสิทธิภาพพอถึงช่วยเขาไม่ได้ ถ้าท้องง่ายขนาดนี้ก็ไม่ต้องเป็นไหมหมออะ ชีวิตมึงไม่ได้ดูแลแค่คนไข้คนเดียวปะ นู่นอีกตั้งกี่เคสที่รอหมอมือดีอย่างมึงเข้าดูแล คุณ เป็นเพราะพวกมึงไม่ใช่เหรอที่สาปกู ไม่ว่าจะเป็นพญานาคตัวไหนจะใหญ่หรือจะเล็กกูก็ไม่กลัว ใครที่มันสาปกู กูจะฆ่าล้างโคตรมันให้หมด
สีสีสวัสดีส้มซื่นคืนคืนของ มือนี้เป็นวันดีวันประเสริฐฝูงหมู่ข้าทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า น